เน็ตประชารัฐสร้างชาติพัฒนา เฮ้
วันนี้เน็ตประชารัฐได้ติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พื้นที่ทั่วไทย โดยจังหวัดชัยนาทมีถึง สองร้อยสาม หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ห่างไกล และหนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านหาดมะตูม บ้านหาดมะตูมเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านตัวอย่าง ที่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตประชารัฐ เพื่อประกอบอาชีพโดยตรง โดยคุณป้าสงัดเป็นอีกหนึ่งท่านที่ได้รับประโยชน์จากการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อขายส้มโอ พันธุ์ขาวแตงกวา และตอนนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่ที่สวนคุณคุณป้าเลยนะครับประธานโทษ
สงัดค่ะ
คุณป้าสงัดนะครับ เห็นว่ารายได้ในการที่สร้างจากสวนส้มนี้มูลค่ามหาศาลเลย คุณคุณป้าครับ ผมจะสอบถามนิดนึงนะครับ คุณป้าทำยังไงถึงมีการขายได้ดีขนาดนี้ฮะ
ทำสวนเนี่ย
ใช่จ้ะ
ก็ปฏิบัติ
จ้ะแล้วแล้วแล้วมีการช่องทางการขายขายยังไงครับ
ขายทั้งเน็ต ทั้งเน็ตประชารัฐ
อ๋อ ก็คือผ่านผ่านช่องทางเน็ตประชารัฐนะครับคุณผู้ชม
จ้ะค่ะ
ก็คือก็คือเอาเอาสินค้าเนี่ยนะฮะไปโพสต์ลง
ค่ะค่ะ
ในใน YouTube ใช่ไหมฮะอ๋อก็คือเอาเอาเน็ตประชารัฐไปโพสต์
ค่ะ ยูทูบค่ะ
ก็คือเอาเอาสินค้าไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้ว
ค่ะ แล้วก็ขายค่ะ
ขายแล้วทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะทำเองค่ะ
อ๋อทำเองนะฮะ นี่นะฮะ นี่คือประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตประชารัฐนะครับคุณผู้ชม เน็ตประชารัฐยังส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับนิสิตนักศึกษา เมื่อมีการจัดกิจกรรมต่างๆ นักเรียนนักศึกษายังได้ใช้ประโยชน์บริเวณพื้นที่จุดติดตั้งอินเทอร์เน็ตประชารัฐ นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนี้ เพื่อประกอบการเรียนการสอน ค้นหาข้อมูล สะดวกต่อการเรียนมากยิ่งขึ้นเกษตรกรยังสามารถใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตประชารัฐ เพื่อโพสต์ขายสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรในช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงการค้าขายเกษตรมากขึ้น สร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่ง
ไวไฟเพื่อประชาชน เน็ตประชารัฐ